ัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัสสานุสสะละเนนาปิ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  ยัตสานุสสะและเนนาปิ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  ยตสานุสสาละเนนาปิยตสานุสสาละเนนาปิยตสานุสสาละเนนาปิยตสานุสัพละเนนาปิยตสานุสัพละเนนาปิยตสานุสัาละเนนาปิ ยัสานุสสาละเนนาปิยศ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 สานุสสาละเนนาปิยสานุสละเนนาปิ 热搜。